ครับเครื่องบินน้ำลำนี้ส่งไปสมุทรสาครนะครับ บินไปแล้ว first flight แล้วนะครับ บินดีมากครับ ปล่อยมืออันนี้ลำนี้ส่งไปสุพรรณบุรีนะครับsu30ชุดพร้อมบินครับ เป็นรีโมท i6 นะครับ มอเตอร์ 3,000 kV นะครับ speed 45 ลำนี้ส่งไปจังหวัด สระแก้วนะครับ ส่งไปจังหวัดสระแก้ว ลำนี้ส่งไปกาฬสินธุ์ ลำนี้ส่งไปกาฬสินธุ์ครับ ลำนี้ first flight แล้วนะ บินดีครับ บินผ่านทุกลำนะครับ นี่เราก็มาบินที่ ริมปิงกำแพงเพชร เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดส่งให้นะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ Facebook 1เครื่องบิน RC กำแพงเพชรนะครับ เบอร์โทร 0877312283 ร้านหนึ่ง RC กำแพงเพชรนะครับ หรือติดต่อไปที่เพจเครื่องบินเล็กกำแพงเพชรนะครับ ร้านหนึ่ง RC กำแพงเพชร